ถ่ายวิดีโอไหม
นี่แหละวิดีโอ
ปิดแฟลชน้ำ ตีตี
ปิด
ตีตี ตี ตีตี ขายก ขายก ขา ขาลงเหยียบเหยียบลง เหยียบลง เหยียบลงขาเหยียบ ขาเหยียบ ขาขาขา ขา ขาขาเหยียบ ขาขึ้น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  ขึ้นขึ้นสวยดิสวย เย้สวย เออมาตีมาตี มามามา มามาตี ตี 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 ตีเออตี ตี ตีมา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  ตีเออตี ตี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  เออถือก่อน ขายก ขา ขายกเหยียบเหยียบเออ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 ขาเออเออขาเออขายกเหยียบ ขาขาขาเออเออ ไป ดีสวยดิ เออ มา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  ดีมาดิ ดี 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 ที่การนวดนะครับ หัดน้องน้องช้างนวด เอ๊ะดิ เออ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 ดีดิ ดีลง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  เอาคนช่วยครับ เจ็บไหมเจ็บ เออ เออ ขาลงขาลงขาลงเออ มาเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้ว ขาเลยเออ เจ็บแล้ว เออ ดีสวยกันแล้วเย้ เฮ้ย เออ
ส่งเสริมเลย ตีเกษตรสมุนที่เป็นเกษตรละ หาสิ่งไข่มาปลูก
ทีมนี้สั่งงานไป ฮะ โอ้ ถ้าตัดเงาไอ้กาทีมอยู่
นี่เรามาอยู่บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
กระดาษ
เออ
หว่ามึนนี่เนาะ แน่นอนของมันอยู่ นักติ๊กยิงทั้งสั่งทั้งคนบ่
โอ้ยตั้งง่ายล้มเหลว
พี่รวบครับพี่รวบกอกระดาษนะครับ
สบาย
กอกระดาษนะครับ
ไม่ได้เอามา อยู่ในตะกร้ารถ
ทุกงานเราเจอมีงานควร รอที่เต้นจังเหี่ยว เราไปตากระเด็ดไว้ อยากจานรถมองด้วยอาจารย์รถมานี่ มองอาจารย์รถวะ
เนี่ยตลอด
ถึงอยากทุบสู้มือเลย โหน้องเนี่ยโหดีดี โหในกูกายเลยกูจะตบมึงมีสองแล้วกูเอา
เมียมันก็กินเบียร์กดเมียก็มาเนาะเช็คยังมึง
โหลี่
รวบโดดด้วยนะ
ถึงมาตอนไร
ดีเดี๋ยวโดดด้วย
นี่ใครอะไร
มึงเกาไว้ โอ้เดลี่มัน
วันนี้จับได้แล้วเมียก็เทศ
เลยกัน โหดเลย
ได้ใช้
ประวัติใจการ ก็ทุก อาจารย์ สภาว่าเมนเอาว่าหมดแล้วก็ท่าน
ยึดเกลือย พยาบาลมันก็กอกเขาแน่ ก็เป็นยังเขาเงินเลยเขาดังจนไปแล้ว
เมื่อกี้เขาได้ละ
พยาบาล
เอาเฮ็ดเวียกให้แล้วแล้วเนาะมีสิทธิ์ตัวได้สิทธิ์ของเฮาแล้ววันนี้
หลายตัวแล้วก็ กินนั่นเดียวนี้
เอาเงินเลยเขาดังจนไปให้เมียเขาเลย
มันเป็นสิทธิของเฮาแล้วบัดนี้เนาะเฮ็ดงานแล้วเวียกแล้วเนาะ
มานั่งมา
ว่าเฮ็ดงานบ่ได้ค่าจ้างบ่ได้เคยมันบ่ใช่เหรอ
ฉลองฉลองไหมฉลอง
ไม่ได้ไปรับวันเกียบเลย
วันลาสั่งไปนี่นี่ข้างๆนี่
มันเดินลักไปแล้ว
นี่
เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เรา ได้ กระท่อมน้อยคอยนางมา
มาจบลงตั้งวันนี้แล้ว
อันนี้เขามาผูกไว้แกลบ
ไอ้ย่างไก่วะ นี่นี่คุณเล่นเสื้อผมข้างๆไงข้างๆนั่นคุณยางมึงมืดแล้ว
เขามาดูน้องเนื้อกินหญ้า
นี่นากระท่อมก็เลย
นี่มองนี้มันมีรักอยู่เลยแต่ว่ากูหาไปเห็นไหมรักเกาหลีบ่ยาว มองนี่เลยนี่ต้นอ่ะมองพัดเองเลย
ผมกดจีไก่กดจีไปไหน
ไม่รักเอาแล้ว
แล้ว
แล้วขึ้นต้นแล้วควรไม่เคยรัก
เดี๋ยวเราไปดู
นี่ได้ยังนี่
น้องเหนือ
ข้างล่างนี่ก็ได้ยังนี่ข้างล่างนี่เอานี่บอกเอาเมืองข้างๆนี่
สวัสดีครับเร็วเดี๋ยวสวัสดีครับ เดี๋ยวครับ เย่เลี้ยวเลยฮะสั่งเขาไหม
3 เมตร ตอนนั้นว่าหาง่ายเลย2 เมตรพอหาให้ไม่ติดเลย
นี่ครับน้องพลายเหนือนะครับน้องพลายซีดอเหนือน้องพลายเหนือของเรา
เดิน จันเอาไว้ต้องถึงเลยมันขึ้นเลยเนาะ เป็นปลามันขึ้น
ต้มเลยล่ะมันขึ้นมากลับมาต้มปลาเลย
ต้มเลย ลุก
มาทางไหน
ผม ต้นแรกกู
เฮ้ยเหยียบต้นกล้วย อันนี้กิ่งโพนะครับกิ่งโพกินได้ เป็นยาด้วย รักษาท้องอืดท้องเฟ้อ นี่ แต่เขาสนใจกล้วยมากกว่าตอนนี้ สนใจต้นกล้วยมากกว่า
กูยังเห็นต้นกระดาษ
ไม่เลยเอาง่าย
นี่ ความสามารถของน้องเขานะครับ
เออนั่นไม่กล้วยแห้งไหมอ่ะ
ทำไมนะพี่เอฟ
เจี๊ยบไม่กล้วยแห้งนั่น
ใบงาไป พันมันเร็ว
กูบอกไปเอากระดาษอยู่ของกู เจ๊รถ เจ๊อะไรกัน
เก็บรับเอา ไปเอามาใหม่ตัวนึง
ตัวไหนอีกจะไปดู
อะไร
ตัวไหน ไปดูหน่อยมีคนเอา
เราจะไปกันหรอ
จะไปเอาปลาด้วย
คือความ ที่เนี่ย
จะไปเอาปลาด้วย
เออเอาปลาเหรอ
เจ๊คนนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าลงไปพวกกัน
อ๋อเดี๋ยวมีทางลงไป มีทางนี้สาระมันเรียนอยู่
ไปแค่นี้
มัดเราไล่ขวดด้วย มัดเราไล่ขวดได้สาย
เดี๋ยวมาดูน้องก็อยากกินดีกว่า
การจวดด้วยเขาสีเหลืองสังกะตีนมั้งจริง
เออจวดว่าเดี๋ยว
เขาดูไว้ ได้ตึกหวย ได้จวดนะ ได้ตึกหวยนะ
จวดถุงหวยเหรอ
ผู้สาวทุกหวยอะต้องให้ไปนั่งไปแล้วตอนนี้ พาไปเป็นงานเนี่ย
ปิดเซเว่นเลี้ยงเลยใช่ไหม
มีวันเด็กได้จับวันเด็ก
แต่เราไม่รู้ เมื่อเขาลอง
มือได้มือนะ นี่ครับ
กินอะไรหมดก่อน เยอะเอาเยอะเอา
ไม่ได้ช้างผมต้องอ้วนผมไม่ได้
ไม่เวลาชอบมือพี่น้องหรือน้องพี่น้อง
ช้างผมต้องอ้วนผมไม่ได้
ใส่
อัดอย่างเดียวอย่ากินเป็นที่
ประเด็นเลย
กินเลย นี่ครับ
ใครเพลงยัง
ให้มันเลือกกินเลย
ประเด็นของใคร แล้วไปพี่หน่วยจับได้พี่หน่วยมาพี่หน่วยเป็นเลย งานแล้ว มู่แล้ว เมื่อกี้มือแรกก็มือเข้ามาครับ
ไปโทรให้ตัวด่างมาจับไอ้สั้นดีเลยมันมาหรือเปล่า
อยู่บ้านอะไร
ฮะ
อยู่บ้านเลย
ไม่มีงานไม่ต้องมา นอกจากไม่มีงานจริง
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ไปเขายาโลก
ไปแล้ว
มาลำบาก
เราลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย